ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผม มาเฮ็ดได้อยู่ได้กินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เฮ็ดหยังติ มื้อนี้ก็สิต้มไก่ตัวพี่น้องเห็นบ่ สิเฮ็ดทั้งลาบไก่ ทั้งลาบไก่ทั้งต้มไก่เนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก่อนสิเฮ็ดอีหยังก็เฮาก็ใส่เครื่องก่อนล่ะครับพี่น้อง ใส่เครื่องต้มยำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยอยู่ไสล่ะ ใส่เครื่องต้มยำก่อนล่ะครับพี่น้อง อันดับแรกเฮาก็ใส่นี่นะครับ พดลวกๆเลยบัดนี้เอาเฮ็ดครัวข้างนอกพี่น้องบ่มีครัว เพื่อนผมบ่มีครัวก็แล่นแล่นหน้าแล่นหลังโอ้ยจังแม่นเนาะเออ แล่นซ้ายแล่นขวาอยู่ครัวก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มือเดียวเด้อพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้อือ อันดับแรกก็ใส่เครื่องตัวนี้ อือ กวมซะเนาะ อ่าเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องต้มเด้ ใส่ต้มไก่เด้อันดับแรก ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดปิ้งบ่ฮะบักเปเฮ็ดปิ้งบ่อีโคกเฮ็ดปิ้งบ่ ต้มตัวผมน่ะเอ้ย ไปกินคือมันเฮ็ดหยัง กินแซ่บกว่ามันสิตัวเนาะเฮ็ดเองทำเองเนาะนักเลงพอว่าซั่นซะ อืมเนาะพี่น้องเนาะ พอใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วอันนี้ใบมะขามเอาไว้ที่ที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นไก่เนาะพี่น้องเนาะตัวหนึงบ่ได้พี่น้องเลยไก่ตัวหนึงเฮ็ดสองอย่างเฮ็ดต้มกับลาบเนาะพี่น้องเนาะพี่ พอใส่เครื่องเรียบร้อยใส่นั่นเรียบร้อยแล้วบ่ต้องรอช้านะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาก็ตักตอนไก่ใส่เลย เบิ่มลงไปเลยพี่น้อง งาน ต้มให้มันเปื่อยๆจักหน่อยเนาะพี่น้องแล้วค่อยใส่ใบมะขามอ่อนซะตัวส้มๆนัวๆตัวพี่น้องเอ้ย พี่น้องคือสิเนี่ยครับมาเบิ่งครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ได้เห็นว่าก็ได้อืม มันสุกก่อนพี่น้องจั่งสิเห็นว่าหน้าตามันเป็นจั่งใด เครื่องมันก็ใส่ฮอดบักเล่นนี่พี่น้องเอ้ย ต้มยำ ต้มส้มบักขามอ่อนใส่บักเล่นนำโอ้ยเบิดเมืองนะพี่น้องเลย ครับ น่ะ บ่ต้องคนพี่น้อง เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็บ่ต้องคนปล่อยให้มันเดือดเด้อพี่น้องเด้อเออนกแม่นกเออเฮาก็ปล่อยมันเดือด ครับแล้วก็รอท่าต่อไปต้มสุกแล้วเฮาก็ถึงมาลาบอีกทีหนึ่งเนาะลาบไก่ อ่ะติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องมาต่อบัดนี้ ต้มไปแล้วบัดนี้ไก่บัดนี้ก็โอ้ยก็เริ่มสุกเริ่มเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้อันดับที่สองอันดับต่อไปก็ใส่นี่แหละครับ ใบมะขามล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยแบบบานๆเลยใบมะขามอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่าน คักบ่พี่น้อง <coughs> ใส่บักใบบักขามอ่อนแล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้ซะก่อนพี่น้อง เนาะ ปล่อยทิ้งไว้ คันมักส้มก็ใส่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักเที่ยวส้มก็ใส่อีก เออ ก็ทอไปจักหน่อยเนาะ <coughs> ต้มไปอีกหน่อยพี่น้องได้พี่น้องอันนี้ก็สุกแล้วนะพี่น้องโอ้ยผมดูเพียเป็นตาแซ่บบ่ ต้มไก่บ้านใบบักขามอ่อนพี่น้อง ก็นะพี่น้อง อันนี้คือต้มแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะพูดอะ ต้มขาไก่ก็มีครับพี่น้องพูดอะปู๊คักคักคักพี่น้องดู เป็นตาแซ่บให้ มาพี่น้องต่อบัดนี้ต่อด้วยการเฮ็ดหยังติ เฮ็ดลาบตัวพี่น้องเด้ ลาบไก่ ลาบไก่อันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกนี่ก็ คั่วกระเทียมเจียวกระเทียมนะพี่น้อง สูตรของผมเองเนาะ สูตรของผมเองต้องเจียวกระเทียมมันหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรก เจียวกระเทียมมันหอมๆ <coughs> เพื่อบ่ให้ไก่มันคาวเนาะพี่น้องเนาะ เจียว ซะก่อนให้มันออกเหลืองๆจักหน่อยค่อยเอาไก่ลงบัดนี้ แล้วมาคั่วต่อเนาะพี่น้องเนาะเออ มึงเบิ่งได้บักเป๋การเฮ็ดอาหารการกินน่ะเบิ่นว่าสิท่าแต่ผู้เดียวเบิ่นว่าท่าแต่อีโคกอย่างเดียวอืมอีพึ่งบึ้งถ้าสมมุติว่ามันตายมันสิเฮ็ดหยังให้มึงกินให้มึงกินได้เนาะ ภาคเหยียบอย่างมึงเอ้ยนะมึงเบิ่งดูนี่การเฮ็ดอาหารเนี่ยนะ เออ ลาบไก่เนี่ยมึงเฮ็ดเป็นบ่เนี่ย ไก่ตัวหนึ่งเฮ็ดได้สองอย่างเนี่ยทั้งลาบทั้งต้มเนี่ยมึงเห็นบ่ นั่นล่ะพี่น้อง <coughs> พออันนี้สีเหลืองๆจักหน่อยเนาะอย่าให้มันไหม้เด้อพี่น้องนะมันสิขม พอมันได้จักหน่อยแล้วมันเฮาก็เอามาไก่นะครับเนี่ยไก่ที่เฮาสับไว้ล่ะ เอาลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ อ่า อ่าหอมห่วยๆบ่พี่น้อง แล้วก็คั่วใส่นำกันเลยพี่น้องเห็นบ่ เฮาก็คั่วไปใส่นำกันเลย ครัวอยู่ข้างนอกเด้พี่น้องบ่มีครัวหน้าบ้านผม <coughs> บ้านผมมันบ่มีครัวเด้พี่น้อง ต้องแล่นไปแล่นมาเฮ็ดหน้าเห็นหลังอยู่ฝนตกหม้องใดก็ย้ายตรงนั้นนะพี่น้องเนาะเออ พี่น้องลองเบิ่งดูครับเนี่ยเห็นบ่มันสิหอมขึ้นดังเลยพี่น้องเอ้ยถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้เนื้อไก่มันสิบ่คาวเฮามาลวนแบบนี้เนาะพี่น้อง ลางคนทางเอ่อทางบ้านนอก บ้านเขาเจ้าอยู่ไกลๆนี่เขาเจ้าสิเอาไก่นี่ไปลวกเนาะครับพี่น้องสับแล้วเอาไปลวกน้ำ แต่ว่าสูตรของผมนี่บ่ต้องไปลวกน้ำนะพี่น้องเราต้องคั่วลวนจั่งซี้ซะก่อน ใส่กระเทียม ให้มันสุกแล้วครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่หนังเป็นหนังเนื้อเป็นเนื้อตับเป็นตับนะพี่น้องมันสิเข้ากันนำลำเลย ไก่ตัวนึงก็ได้หลายเติบเด้พี่น้องเนาะได้ทั้งต้มได้ทั้งลาบ เพียงใดพี่น้องหิวบ่อยากบ่พี่น้องเอ้ย แซ่บเด้ครับสูตรเนี่ยแซ่บอีหลี พอเราได้ตรงนั้นแล้วบัดนี้เราก็ มีหยังแม่นบ่ครับพี่น้องเราก็ เนี่ยอยู่นอกอีหลีเด้ครับพี่น้องบ้านผมอยู่ข้างนอกอีหลีเด้ เออมีครัวอยู่ข้างนอกเนาะเออ นี่ครับพอได้ตรงนี้แล้วบัดนี้ก็ เราก็ ปรุงจักหน่อยเนาะครับพี่น้องพอให้เนื้อมันเอ่อให้มันเข้าเนื้อเราก็น้ำปลาใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องใส่หลายคือล้วนเราสิมาปรุงทีหลังนึงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เห็นบ่ เนื้อมันสิเงาเนื้อมันสิงามเด้มันสิบ่มีกลิ่นคาวมันสิหอมเนาะพี่น้องเนาะ นั่นเพราะว่าเราใส่อั่น อ่าใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ต้องใส่หลายเด้อมันสิเค็ม อืมเห็นบ่พี่น้อง มันสิหอมหอมแบบมันบ่มีกลิ่นคาวของเนื้อนะ ของเนื้อไก่มันสิหอม นั่นครับอันนี้คือสุกแล้วเด้ครับพี่น้องเนี่ย อันนี้คือสุกแล้วเนี่ย เฮ็ดสูตรเดียวกับลาบเป็ดล่ะครับพี่น้องลาบเป็ดนี่โอ้ยคักคือกันครับพี่น้องเอาเฮามาต่อเฮามาเบิ่งใหม่เนาะแล้วก็ปรุงแล้วก็ชิมรสชาติแล้วก็ เตรียมเสิร์ฟเตรียมกินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ อ่ะพี่น้องบัดนี้มาปรุงต่อเนาะพี่น้อง อันดับแรกเนี่ยการที่ปรุงเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่เฮาก็ใส่น้ำปลาไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเฮาตอนนี้เฮาก็อย่าใส่หลายใส่พอพอประมาณเนาะครับเพราะว่าเฮาสิมาซิมอีกทีหนึงอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่ ผงชูรสครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อเออคือแป้งนัวนี่ล่ะคือผงชูรสนี่ล่ะบ้านเฮา อืม มาใส่หยังบัดนี้แม่นบ่พี่น้อง ใส่บักนาวล่ะพี่น้องเอ้ย บักนาวก็อย่าใส่หลายครับมันสิส้มเนาะพี่น้องเนาะ เออจะใส่หลายใส่เนี่ยจักสองยิ่งก็พอแล้วพอใส่บักนาวแล้วก็เขาก็คนล่ะพี่น้องเอ้ยเออ เขาก็คนจักหน่อยบัดนี้ นั่นเห็นบ่ เนื้อมันก็สิอ่ำตำแล้วตัวแต่ไก่มันเป็นแซ่บไก่ไก่บักโจนไก่ แม่เด้นี่พี่น้องเอ้ยเออ พอได้ตรงนี้ละปุ๊บเห็นบ่ล่ะครับ เฮาก็ใส่หยังมันบ่ ใส่บักพริกพริกผงเนาะพี่น้อง ใส่พริกผง ก็อย่าไปใส่หลายมันสิเผ็ดพี่น้อง อืม ใส่พอประมาณ ใส่พริกผงแล้วบัดนี้ก็อิหยังข้าวคั่วซะตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วบ้านเฮานี่ตำหอมๆเนาะพี่น้องเนี่ยใส่ อืมเห็นบ่ อย่าไปใส่หลายมันสิหยาอืมเนาะพี่น้องเนาะ เออ พอใส่ตรงนี้แล้วเฮาก็คนเนาะพี่น้องคนซะก่อน โอ้ยหอมตีดังห่วยเด้อพี่น้อง ดู หอมกลิ่นนั่นอ่า กลิ่นบักนาวพี่น้อง กลิ่นบักนาวแด่ โอ้ยน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ลาบไก่สูตรสูตรบ้านหนองคายเด้อพี่น้องเอ้ยซีมก่อนพี่น้อง อืมแซ่บเลยครับแซ่บอีกหน่อยเดี๋ยวน้ำปลานิดหน่อยกันอืมอย่าใส่หลายคือตอนนี้รสชาติมันโอเคแล้วไงครับพี่น้องอย่าไปใส่ส้มเทมันพอดีให้มันเข้ากันลำๆเนาะพี่น้องพอใส่ตรงนี้แล้วเขาก็ต้นหอมแหละครับพี่น้องใส่ต้นหอมปุ๊บบ่ละครับต้นหอมก็อย่าไปใส่หลายมันสิหยาครับพี่น้องการเฮ็ดลาบเนี่ยบ่แม่นต้องคนที่ใส่แต่ต้นหอมใส่หอมหลายๆสินะโอ้ยมันกินแต่ต้นหอมมันก็บ่เข้าเนื้อเข้าหนังแล้วพี่น้องอันนี้คือแล้วแล้วเด้พี่น้องเนี่ยเนี่ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนี่คือลาบไก่ครับสูตรบ้านๆสูตรบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะลาบเป็ดก็สิเฮ็ดคือกันล่ะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะลาบเป็ดก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะสันว่าผู้ใดใส่อ่ำอ่ำมันบ่คือใส่เลือดเนี่ยเอาเลือดใส่เลยแล้วก็คนใส่กันโอ้ยเข้าเบิดเมืองเนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้พี่น้องเฮาก็ไปกินข้าวเนาะบัดนี้เนาะไปตั้งผ้าตัวกินข้าวตัวเนาะพี่น้องเนาะครับมาแล้วครับพี่น้องโอ้ยต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ยคักบ่บัดนี้นั่นลาบไก่พี่น้องเอ้ยนี่ครับผักผักย่างหญ้ากินกับหยังพี่น้องเอ้ยกินกับไวน์ล่ะพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องเอ้ยครับสวัสดีครับกลับมาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินกินข้าวข้าวแลงตัวพี่น้องเออข้าวแลงกินกับลาบไก่ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องที่แซ่บส่ำใดพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเนาะก่อนอื่นเฮาก็สิเฮ็ดหยังครับพี่น้องเอามากินตัวตัวพุ่นน่ะฉลองตัวกินไวน์ตัวพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะก่อนที่กินข้าวเฮาก็กินไวน์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพี่เอ้ยโคกเอ้ยมาเบิ่งอยู่นี่เปเอ้ยเนาะกูกินอิหยังกูฉลองได้นั่นน่ะเปเอ้ยกูฉลองยาพี่น้องอืมยามื้อนี้ยามื้อยาเด้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องเฮ็ดปากดอกมึงพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาเฮ็ดอาหารการกินเฮามากินนะพี่น้องเนาะเฮามาฉลองเออฉลองการยาบักเปยังบ่ทันได้จดทะเบียนสมรสบ่ต้องค่ายยาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมาก่อนอื่นเฮาก็ก่อนเฮากินข้าวพี่น้องเอ้ยก็ต้องกินไวน์ซะก่อนพี่น้องเอ้ยอืมลืมพี่น้องลืมก่อนที่กินเฮาก็ต้องดมซะก่อนคักพี่น้องเอ้ยคักพี่น้องเอ้ยมันต้องตั้งไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะมันค่อยขึ้นเนาะมันเกิดคักเนาะเออก่อนอื่นเราก็มาซีมซะก่อนพี่น้องเอ้ยซีมต้มไก่ซะก่อน โอ้ยคักพี่น้องเอ้ย เหมือนเว้าเล่นเด้อพี่น้องเนาะ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนก็เบิดเมืองคนนั้นล่ะเห็นบ่พี่น้องเนาะ อืม พี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย กับข้าวเหนียวร้อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย สลองคนเดียวพี่น้องเอ้ย คักแท้ๆลาบไก่พี่น้องเอ้ยลาบไก่บ้านมันบ่คือลาบไก่พันธุ์เด้อพี่น้องเนาะ มันบ้านบ้านเฮานะพี่น้อง ซื้อมาเมื่อวานนี่แหละไปตลาดพี่น้องเนาะเออซื้อมาเมื่อเช้านี้ไปตลาดพี่น้อง อืม กินกับผักพี่น้อง ไปบกบก แก้ซ้ำใน ไปเอ้ย แก้ซ้ำในมึงจำว่าแก้ซ้ำใน อืม มาพริกพี่น้อง อืม บ่ครับ ลาบอยู่ใส่ซ้อนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ฮักบ่พี่น้องครับ อืม แซ่บคือเก่าเลยพี่น้อง ผักกาดหิน พี่น้อง กินกับลาบ เข้ากันทั้งสิ้นเลย ครับพี่น้อง มันจะหอมกันพี่น้อง สลอง ว้า ลองถามเชื่อพี่น้อง มีความสุขพี่น้อง สลองความเป็นโสด ครับ เป๋มึงเบิ่งด้วยนี่ มึงเบิ่งกูด้วยนี่ตัวอย่างเป๋เอ้ย ต้มไก่พี่น้อง เบิดเมืองในต้มไก่พี่น้องเอ้ย ผมนี่นะที่ต้มต้มไก่มาพี่น้อง ต้มไก่นี่ผมนี่มักตีนมันเด้ อืม มักตีนมันพี่น้องตีนนี่ตีนไก่เนี่ยมันตีนคนเนี่ยพี่น้องตีนไก่อืม ตีนไก่บ้าน ต้มสี เปื่อยๆหน่อยแต่บ่ต้องเปื่อยหลาย มันสิมันมันสิกรุบๆพี่น้อง แต่ผมก็จะบ่มักดอก อันต้มไก่นี่ ผมสิมัก หัวมัน หัวไก่ตาไก่ กับตีนไก่ มันแซ่บ พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้แซ่บอีหลีเด้พี่น้องเด้ไก่บ้านเพราะมันเป็นไก่บ้านไง ไก่บ้านมันเป็นมันมันฉีกแข็งจังหน่อยกรอบๆเนาะพี่น้อง โอ้อย่าไปท่วงผ้าม่านผมเด้อผ้าม่านขาด คือบ้านล่ะเนาะพี่น้องเนาะผมอยู่บ้านเซาผ้าม่านมันขาด อย่าไปท่วงเด้อพี่น้องเด้อ อืม ลาบพี่น้อง ลาบนี่ต้องใส่ ไก่นี่มันต้องใส่หนังน้ำ ใส่เครื่องในใส่เลือดพี่น้องมันสิเข้ากันเด้ อืม กินคู่กับบักพริกนี่พี่น้อง รสเมือง พี่น้องเอ้ย ซ้ำมันน้ำกินกับไวน์ สุดยอดเลย หันอยู่บ้านเฮาเนี่ย เราข้ามพี่น้อง ยินเสียงเป๊กหน่อยโอ้เบิดเมือง พี่น้องเอ้ยบ่หลายใหญ่ห้าง บ่าวหนองข้าว บ่ต้องไปอาศัยผู้ใดนะ การเฮ็ดนู่นเฮ็ดกิน เฮ็ดกินผู้เดียวเฮ็ดกินผู้เดียว บ่เฮ็ดหยังเลยอาหารการกิน บ่ต้องให้เฮ็ดกินผู้เดียวบ่ได้ยากบ่ให้ยากผู้ใดบ่ให้ผู้ใดยากนำ คือว่าอยากกินเนี่ย <coughs> อันนั้นนี่เฮ็ดกินเองหมด อาหารลาวอาหารไทยอาหาร เวียดนามฝรั่งนี่เฮ็ดได้หมดพี่น้อง ความสามารถเฉพาะตัวนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้คุยเลยพี่น้องเรื่องจริงเด้ อืม บ่ต้องให้บ่ได้คุยครับ เฮ็ดอีหลีเฮ็ดจริงเฮ็ดอีหลี เฮ้ยกินได้พี่น้องถึงว่ากินผู้เดียว กินแบบนั้นก็ได้ บ่ต้องย่านผู้ใดมาเกลียดนำเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 ปันพระตีกระรอกพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ยเบิดเมือง ข้างพี่น้องเอ้ย เห็ดกินโซ่พี่น้องกินโซ่ เออ มาเบิ่งกูได้เปเอ้ย เบิ่นพ่อเล่นได้พี่น้อง หัวไก่ อย่าทิ่มถ้าเป็นไก่บ้านน่ะล้างดีทำความสะอาดดี ผ่าเครื่องฟักต้มใส่น้ำกัน ของแซ่บพี่น้องเอ้ย พอกินแล้วมันสิ เฮ็ดให้ตื่นเช้าสมองนี่สดใส บอกมันได้บอกเปบอกภาคเหยียบยางนะมึงกินแล้วมึงสิสมองใสมึงสิรู้จักการจักงานเฮ็ดการเฮ็ดงานภาคเหยียบยางมึง อืม อืม ประกาศนิดหนึ่งพี่น้อง คุยแล้วล่ะ มากเมืองเท่านั้นล่ะพี่น้อง มันดิ หินมันดิเข้ามาประกาศหินเนาะพี่น้องเนาะ เขากับไก่บ้านเพราะว่าไก่บ้านมันบ่คือไก่พันธุ์เด้พี่น้องไก่พันธุ์มันสิ เนื้อมันสิเละๆถ้าไก่บ้านเนื้อมันสิออกแข็งๆจังหน่อยโอ้ พี่น้องลองกินเบิ่งนะ ครับพี่น้อง คลิปนี้ยาวกว่าหยังดอก เพราะว่าให้กินกินโซ่ เนาะ <coughs> กินโซ่ โอ้ย คัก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  บ่มีหยังทอ ถ้าต้มไก่บ้าน อาหารลาวๆพี่น้องเอ้ย ท่านผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ไกลนี่พี่น้องเอ้ย สิคิดอยากเด้ท่านเฮากินแม่งสินำพี่น้องเนาะ มาพี่น้องข้าวแลง ลูกโดดพริก นี่เลย มึงยังพอ บักแตงพี่น้อง งดเมือง เฮ้ยอีกเรื่อง นักเลงพ่อพี่น้อง บ่ต้องไปยากผู้ใดอีก บ่ต้องให้ผู้ใดมาวุ่นวายความ แล้ว มันมามันเก่า ครับพี่น้อง คลิปนี้รู้สึกว่าอย่างยาวนะพี่น้องเนาะ เอาให้เหลือ คลิปนี้ <coughs> เอาไว้ตัวนี้แล้วพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพอพอกันไหม ว่าจะกินอีหยัง พี่น้องมาติดตามเบิ่งมื้อนี้บ่ได้ไปเลียนแบบมั้ง เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินแซ่บๆ ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มารับชมรับฟังเอ้ยรับชมรับติดตาม และกดกระดิ่งให้เพื่อเปิดการมองเห็นนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ